สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็ มารีวิวตัวใหม่นะครับ FLY Dongle เป็นลายวงจรนะครับ ก็สำหรับเอาไว้ดูพวกลายวงจรสติกอะไรต่างๆนะครับ ก็เราก็ เดี๋ยวให้ลองดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ การอัปเดตแจ้งอยู่ข้างๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็พวกลายวงจรก็จะเป็น เมนูอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีลูกศรหุบเข้าหุบออกนะครับ แล้วก็เลื่อนเพจ หน้า ขึ้นลง ซูมออกนะครับ แล้วก็ ย่อขยายตีลังกา หมุนซ้ายหมุนขวา นะครับ ค้นหาตัว IC แล้วก็แจ้ง หน้าทั้งหมด แล้วก็แจ้งเพจที่เราใช้งานหน้าที่เราดูอยู่ตอนนี้ ถ้าลองไล่ดู นะครับ ก็เป็นโปรแกรมไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เปิด ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถ ใช้ได้หลายคอมพิวเตอร์ แต่ต้องเอา dongle ไปเสียบ ที่คอมพิวเตอร์ตัวนั้นๆด้วย เรามาดู Layout Diagram ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีความคมชัดนะครับ คลิกขวาก็จะบอกบวกลบ นะครับ คำสั่งนะครับ บวกก็ซูม ลบก็เอานะครับ หมุนดอกจัน หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ Full Screen ก็ Ctrl L ลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือ Ctrl L นะครับแล้วก็เลื่อนได้เลย นะครับ ออกก็ Escape นะครับ ต่อมาเรามาลองดู NC diagram ผมยังไม่แน่ใจกับฟังก์ชันตรงนี้ของเขานะครับ ว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันยังเพิ่งแค่เริ่มต้น ถ้าดูจากตารางการอัปเดตก็อัปเดตช่วงปลายปี 2016 แต่ตัว dongle เนี่ยตอนนี้เริ่มออกจำหน่ายแล้ว เริ่มออกมาจำหน่ายมากขึ้น จริงๆผมได้ตัวนี้มาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว แต่ตัวซอฟต์แวร์ยังไม่ใช่แบบนี้ นะครับ ตอนที่ผมได้มาซอฟต์แวร์เนี่ยยังไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตอนนี้ซอฟต์แวร์เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ตอนนั้นซอฟต์แวร์เนี่ยจะต้องโหลดไฟล์เข้ามาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์แต่ละตัวแต่ละตัว แต่ตอนนี้เริ่ม มีพื้นฐานเกี่ยวกับ การเรียกไฟล์บนเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใช้งานนะครับ ก็เลยดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ ลอง บวกเพิ่มดู ตอนนี้ที่ผมดูก็คือเขาใช้เป็น NC diagram ก็จะบอกแต่ ขาว่างอยู่หรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจ นะครับ เพราะว่ายัง กดไปปุ๊บเนี่ยหรือว่าทำอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ย มันยังไม่มีการต่อเนื่อง ว่าจากจุดนี้ไปจุดนี้ เหมือนกับใน ZXW หรือใน FCL นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาดูที่ Schematic ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น Schematic ก็คือลายวงจรนะจะแตกต่างกับ ZXW ตรงที่ว่า ZXW เนี่ยเขาจะแยกว่าคุณจะดูลายวงจรคุณก็ต้องเปิด Blackfish นะครับคุณจะดู Layout คุณต้องเปิด ZXW นะครับแยกกันแยกการทำงานกันนะครับ จะเห็นว่าอันนี้มีทั้งหมด 80 81 แผ่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าที่1แล้วก็ไล่ลงมาหน้าที่ 3 หน้าที่ 4 ก็ถือว่า preview ได้ เร็วนะครับ ได้เร็วนะครับ เดี๋ยวเราลองหา R113 ตัวนี้ 11 11 1130 จะเห็นว่าภาษาอังกฤษเขาถือว่าโอเคเลย นะครับ แต่ก็ยังติดอยู่บางจุดนะครับที่ผม อาจจะต้องแจ้งกับทาง support ของเขาให้แก้ไขให้เรานะครับ ก็คือ บางรูปนะครับ อย่างเงี้ยเจอแล้วนะครับ เจอก็จะอยู่ นะครับ เจอก็จะแจ้งคนนี้ ต่อไปมี FinTech Next Page Page 11 ก็จะมีอยู่ที่เพจ 11 อันเดียวคือตัวนี้นะครับ ลองหา อยู่ นะครับพอเราเจอปุ๊บก็จะเป็นแถวตรงนี้ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ให้ผมมอง เพจต่อไปก็จะเจอที่เพจ 12 นะครับ เพจต่อไปก็เจอที่เพจ 13 อย่างเงี้ยก็ เพจ 14 นะครับ ก็จะหาไปเรื่อยๆ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ในการ หา IC เบอร์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคทำงานได้ ดีระดับหนึ่งความเร็วนะครับ ก็ Layout Diagram นะครับ แล้วก็ Schematic Diagram สมมติเนี่ยผมเปลี่ยนคลิกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย คือมันเร็วนิดนึง แต่อาจจะเป็นไม่ได้ว่าอินเทอร์เน็ตที่ผม test เนี่ยอาจจะเร็ว มันก็เลยตอบสนองได้ดี ครับ มาลองดู 6S มั่ง ลองดู NC Diagram ก็ยังเป็นจุดตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะทำเพิ่มต่อนะครับ น่าจะทำต่อ แต่อาจจะอยู่ในขั้นตอนระหว่างลงรายละเอียดว่าจะพอคลิกไปแล้วจะบอกค่าต่างๆเลยด้วยไหมนะครับ ค่า ถ้าเป็นจุดวัดไฟก็อาจจะบอกไฟหรืออาจจะบอกตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย อาจจะกำลังเร่งพัฒนาอยู่ตรงจุดนี้นะครับเท่าที่ผมคิดนะครับ ก็อย่างที่ผมเห็นอีกอันนึงก็อาจจะเป็นเนี่ย ที่มีเพิ่มมาครับ Handbook ก็อาจจะเป็นหนังสือหรือเปล่าลองดู นะครับ อันนี้ใน CS คิดว่าค่ายนี้อาจจะ ดูเหมือนว่ามีอะไรปุ๊บเนี่ยเขาได้มาเขาก็จะเอามาลงไว้ให้เราเลย ลักษณะแบบนี้ ดูเพราะว่าการทำงานของหน้าโปรแกรมเขามันเรียบง่ายดูไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนง่ายเวลาที่เขาอัปเดต เนี่ยตรงจุดเนี้ยอย่างเขาได้หนังสือมาเงี้ยเขาเอาหนังสือมาลง อย่างเราอาจจะดูไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะตรงจุดนี้แต่ว่าถ้าเป็นจุด part ที่เกี่ยวกับวงจรหรือ part ที่เกี่ยวกับการทำงานเนี่ยตรงนี้โอเคถือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็โอเคเหมือนเราซื้อหนังสือเล่มหนึ่งแต่เราไม่ต้องซื้อเพราะว่าเรามี dongle ตัวนี้เขาก็จะเอามาลงไว้ให้เรา อย่างนี้ นะครับ ลองดู54 54นี่ มีอะไรบ้างโอ้มี color diagram เรามาลองดู color diagram นะครับอันนี้54ดูที่เขาบอกว่า color diagram อ๋อก็จะเป็นรูปบอกลักษณะแบบนี้ <laughs> ก็ขำๆนะครับ color diagram อีกอันนี้อ๋อนี่เป็น photo เป็น photo อันนี้ color diagram เราลองมาดูเมื่อกี้เป็น photo นะครับ color photo CPU photo i photo ก็ถือว่าเป็นการ เอามาทดสอบกันนะครับเวลามีอะไรมาใหม่ๆอย่างเงี้ยผมก็จะ เอามาทดสอบก็จะมีน้องๆพี่ๆแล้วก็บรรดาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ท่านก็จะช่วยทดสอบนะครับเพื่อ การที่เราทดสอบเนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย ได้ของใหม่ๆที่ มีคุณภาพนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานดูมีประโยชน์อย่างนี้ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดู block diagram อันนี้เราอยู่ใน 5C นะครับ ผมคิดว่าในอนาคตเช่นพวก iPhone 6 6s หรือแม้แต่ 7 เนี่ย เดี๋ยวพอเขาได้อะไรมาเพิ่มเนี่ย ผมว่าเขาเอามาใส่ให้เราแน่นะฮะตรงจุดนี้แล้วก็ตรงจุดที่เป็น ไดอะแกรมที่เป็น layout โทษทีที่เป็น NC diagram เนี่ย เดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะมีจุดอื่นเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ คิดว่าน่าจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มแน่นอน เดี๋ยวจะไม่ใช่แบบว่าเป็นจุดเขียวๆแค่นี้ ผมคิดว่าน่าจะต้องมีสามารถคลิกแล้วก็ บอกจุดเชื่อมต่อนะครับ บนลายวงจรนะครับ แล้วก็ อาจจะมีค่าหรืออาจจะมี จุดวัดไฟ หรืออาจจะ บอกตัว R ตัว C อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยเลย นะครับ เพราะว่าผมดูบางตัวเขาก็อย่างบางรุ่นที่เขาทำเนี่ยเขาก็เริ่มมีการทำงานเพิ่มขึ้นมาแล้ว นะครับ ตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่จุดกราวอยู่นะครับ นะครับ อันนี้เราก็เรามาดูยี่ห้ออื่นมั่งดูซัมซุงนิดนึงครับ ซัมซุง ดูที่ J100 หรือว่าดูที่ J100 มี handbook นะครับ มี handbook ก็อาจจะเป็นหนังสือหรือถ้าเกิดว่าในซัมซุงก็อาจจะเป็นพวกชาร์ตถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ น่าเป็นพวกชาร์ตเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในเลเวล 3 ของทางศูนย์นะครับ ของในศูนย์ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ สมากกว่าก็เป็นการจุด checkpoint ต่างๆ ว่าอาการนี้ถ้าเป็นอาการนี้แก้ตรงนี้ตรงนี้ 1 2 3 4 อย่างเงี้ยตาม step ที่ อยู่ในศูนย์ใช่ครับ ก็เป็นเลเวล3นะครับ ก็จะบอกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ power on เปิดไม่ติดทำไง 1 2 3 4 เช็คจุดนี้จุดนี้เช็คตรงนี้อันนี้ในลักษณะของ Samsung ลองดู Oppo ผมว่า เปิดรุ่นขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าน่าจะเป็นรุ่นเก่าอยู่ มาดูอีกอันหนึ่งที่กำลังฮิตหูเว่ยครับหูเว่ยบ้านเราหูเว่ยถือว่าเยอะนะครับหูเว่ยถือว่าเยอะ แต่ว่าลองดูนิดนึง P9 ยังไม่เห็นนะครับ P9 ยังไม่เห็นผมเห็น P7 แวบๆโอเค ลองดู P7 พอคลิกปุ๊บเนี่ย พอขึ้นรูปดอกจันปุ๊บเราก็คลิกต่อมี block diagram น่าสนใจครับ โอเค block diagram ก็ ลักษณะแบบนี้ Color Diagram ผมดูเมนูการทำงานของเขาเนี่ยมัน ด้านข้างตรงนี้มันเพิ่มง่าย คือลักษณะคำว่าเพิ่มง่ายหมายถึงว่าเวลาเขามีอะไรเนี่ยเขามาใส่แล้วมันง่าย เพราะว่ามันพอเราคลิกเจออะไรปุ๊บเราก็คลิกได้เลยคลิกได้เลยเหมือนกันเวลาที่เขาโหลดลงบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาก็เพิ่มสามารถเพิ่มในเมนูง่ายๆเพียงแค่เราก็คลิกไปตาม แถบที่มันมีเพิ่มขึ้นมาให้ว่าอันนี้คืออะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ทำให้การอัปเดตผมว่าคิดว่ามันน่าจะง่ายขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ อย่างที่บอก เอามาให้เพื่อนๆไว้ลองดูเป็นทางเลือกนะครับส่วน อนาคตเนี่ยถ้ามันแรงๆเนี่ยเดี๋ยว ลูกค้าก็จะอยากได้กัน ก็ค่อยว่ากันนะครับเหมือนตัวนี้ FCL เนี่ยตอนนั้นผมเอามาขายไม่กี่ตังค์ ตอนนี้ก็ราคา ขยับขึ้นแล้วก็เสียเป็นรายปีอย่างเดียวนะครับตอนนี้ FCL ถือว่าเป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดเลย ปีหนึ่งตกประมาณ 4,000 นะครับ แต่รายละเอียดของเขาเยอะนะครับทีมนั้นทำงานหนักนะเพราะในทีมนี้มีประมาณ 10-20 คนการลงรายละเอียดนะครับ ของลายวงจรต่างๆเราก็ลองมาดูค่ายนี้กันนะครับอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ บางตัวถ้าเกิดรายละเอียดเยอะผมว่าอาจจะโหลดช้านิดนึง มาละ 93 แผ่น อันนี้ 93 แผ่น ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ พอเวลาแผ่นเยอะๆนี่เริ่มโหลดช้าก็เป็นเกี่ยวกับรายละเอียดตรงนี้ NC diagram ก็มี นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ บอก2อย่างบอกไฟกับบอกขาว่างอันนี้ Figure Guide เจอไกด์ ก็ยังมีอีกหลายอันนะครับก็จะมีหัวก็มีชิป MTK Qualcomm นะครับบอร์ดที่ไม่มีชื่อรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็น เครื่องจีน MI ก็มีนะครับ Coolpad Lenovo K-Touch LG HTC นะครับ ก็ยังมีอีกหลายอัน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูสำหรับเพื่อนร่วมก๊วนของผมก็ที่ลงชื่อไว้ผมจะส่งให้ละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้ามีอัปเดตขึ้นมาใหม่ๆเราก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ลองทดลองใช้กันนะครับวันนี้ก็ ขอจบ นะครับการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ